สวัสดีครับ Bible Before Breakfast วันนี้นะครับ ยากอบบทที่ 2 ข้อ 1 อย่าลำเอียงนะครับ แค่เห็นชื่อก็รู้แล้วนะครับ เรื่องนี้สอนอะไรนะครับ วันนี้อาจจะเป็นวันที่สั้นที่สุดในบรรดาเฝ้าเดี่ยวที่มีมานะครับ ผมจะเปิดพระวจนะพระเจ้าให้ฟังนะครับ มีเพลงประกอบด้วยครับ เรามาดูพระวจนะพระเจ้าด้วยกัน
ยากอบบทที่2 ตักเตือนไม่ให้ลำเอียง พี่น้องของข้าพเจ้า ในเมื่อพวกท่านมีความเชื่อในพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้าแห่งศักดิ์ศรีของเรานั้น ก็จงอย่าลำเอียง
ครับให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าเราขอพระองค์พูดกับเราผ่านพระวจนะของพระองค์ให้เราเข้าใจสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้เราทำในวันนี้เราจึงอธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมนเอเมนนะครับวันนี้จะเป็นวันที่สั้นที่สุดในประวัติศาสตร์ได้ไหมก็คือ อย่าลำเอียงจบเลยครับ ถ้าวันนี้พระคัมภีร์มาถึงเรานะครับ พระเจ้าบอกว่า ลูกเอ๋ยอย่าลำเอียงเข้าใจไหมครับเข้าใจนะครับไปปฏิบัติกัน เพราะว่าเราเองไม่ต้องทำอะไรให้มันยากมากหรอกครับพระคัมภีร์พูดนะครับเนี่ยฉบับ1971ตักเตือนไม่ให้ลำเอียงนะครับ2011ตักเตือนไม่ให้ลำเอียงนะครับ ฉบับอมตะธรรมบอกว่าอย่าลำเอียงอ่านให้ฟังซะหน่อยหนึ่งพี่น้องที่รักในฐานะที่ท่านเป็นผู้เชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าผู้ทรงพระเกียรติและพระสิริอย่าลำเอียงเลยนะครับ ฉบับเข้าใจง่ายพี่น้องครับในฐานะที่คุณเป็นผู้ที่เชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าชีวิตผู้ยิ่งใหญ่ของเราอย่าลำเอียง จบ นะครับ เหตุผล พระคัมภีร์พูดง่ายๆครับว่าถ้าคุณเป็นคนของพระเจ้า พระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ อย่าลำเอียงครับ ถ้าคุณไม่ใช่คนของพระเจ้าลำเอียงไปเลยครับทำตามที่คุณชอบ แต่ว่าถ้าคนเป็นคนของพระเจ้าอย่าลำเอียงครับ คุณคิดว่าวันนี้คุณทำได้ไหมครับเรื่องลำเอียงเนี่ย คุณไม่เอาความรู้สึกคุณมาใส่ได้ไหมครับคุณไม่คิด อะไรตาม ความชอบพอส่วนตัวของคุณ นะครับ ผมคิดว่าบางครั้งมันก็เหมือนกับยาก มันก็เหมือนกับง่ายนะครับ แต่ว่าถ้าพระเจ้าเตือนเราวันนี้นะครับอย่าลำเอียง จบเลยครับไปเลยทำอะไรก็ตามอย่าลำเอียงครับโดยเฉพาะสิ่งที่คุณต้องตัดสินใจมีผลกับคนอื่น พระเจ้ากำลังบอกเราเฉพาะเจาะจงบางอย่างครับวันนี้ใครสักคนหนึ่งโดนแล้วครับ ฉัน ลำเอียงไม่ได้นะ แล้วก็จริงๆแล้วต้องเป็นตลอดชีวิตเพราะว่าคุณเป็นคนที่มีความเชื่อในพระเจ้านะพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่พระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งพระสิรินะครับพระเจ้าให้ความยุติธรรมกับทุกคนและคุณเองจะต้องอย่าลำเอียงครับให้เราอธิษฐานด้วยไงครับ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะพระองค์ที่สอนเราตรง เข้าถึงในชีวิตของเราและขอพระเจ้าช่วยปกป้องเราวันนี้หรือพรุ่งนี้หรือวันไหนก็ตามที่เราจะต้องทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งต้องตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่ง ขอพระเจ้าช่วยเราที่เราอย่าลำเอียงเราอธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมนเอเมนนะครับวันนี้ทำลายสถิติหรือเปล่านะครับขอบคุณพระเจ้าครับเราพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับโอ้ยังคงต้อง ไวในการฟังช้าในการพูดอยู่นะครับ พระคัมภีร์บอกเราว่าอย่าลำเอียงแล้วพรุ่งนี้เรามาดูว่าพระเจ้าจะพูดอะไรกับเราต่อไปนะครับ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ